เมื่อพูดถึงเหล่าปีศาจที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ ก็จะมีตัวละครสำคัญสำคัญมากมาย เช่นนาวาส หรือโรสสปิริต แต่วันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในราชันอสูรที่กลายร่างเป็นมนุษย์อย่างซิส เทพีแห่งท้องนภา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ MyGamer ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ในกาลก่อนกำเนิดโลก เทพแห่งแสงเดวา และเทพแห่งความมืด โอคูรัส ได้ต่อสู้กันก่อให้เกิดสิ่งต่างๆ ขึ้นในโลก ทว่าในช่วงเวลานั้นเอง การต่อสู้ของทั้งสองเทพ พลังที่ทั้งสองได้ประทะกัน ก่อให้เกิดสัตว์อสูรที่มีพลังมหาศาลขึ้นมาสามตน อันได้แก่ เลเวทาน อสูรแห่งท้องทะเล เบเฮมอต อสูรแห่งพิภพ และซิส อสูรแห่งท้องนภา เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งนี้เป็นดังราชันของสัตว์อสูรทั้งมวล พลังของสัตว์อสูรยิ่งใหญ่เกินไป เทพแห่งแสงเดวาจึงทำได้เพียงกักขังมันไว้ยังดินแดนต่างๆ บนโลก อันได้แก่ แท่นบูชาแห่งเพลิง Valley of Despair ทะเลสาบแห่งนิรันดร์ Eternal Lake และนครลอยฟ้า Air City ตบลา โดยมีชนเผ่าโบราณเป็นผู้ดูแล หลังยุคของเทพแห่งแสง เทพองค์ใหม่นามว่าเทพแห่งดวงดาว ได้เล็งเห็นว่าพลังอำนาจของอสูรสัตว์เทพ อาจมีประโยชน์ได้ในภายภาคหน้า จึงได้ทำการปลดผนึกบางส่วน และนำพลังของมันมาใช้ รวมไปถึงสร้างเป็นไอเทมมอบให้แก่เหล่าสาวก อันได้แก่ กำไลแห่งซิส กำไลแห่งเลวิทาน กำไลแห่งเบเฮมอต ซึ่งทำให้เหล่าสาวกสามารถนำพลังของสัตว์อสูรมาใช้ได้บางครั้ง ทว่าอัครสาวกของเทพแห่งดวงดาวคนหนึ่ง มองว่า พลังทั้งสามนั้นหากหลอมรวมกันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ เขาศึกษาพลังของอสูรสัตว์ทั้งสามและค้นพบอัญมณีที่สามารถกักเก็บพลังของอสูรสัตว์ทั้งสามไว้ได้ เมื่อนำอัญมณีมารวมกับอาวุธแห่งเทพเจ้า ก่อให้เกิดเป็นกำไลเวทที่เหนือกว่านั้นคือกำไลแห่งสามราชัน พลังของกำไลแห่งสามราชันยิ่งใหญ่เกินไป มันสามารถใช้พลังของสัตว์อสูรทั้งสามได้ ความหลงระเริงในพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่นั้นทำให้เทพแห่งดวงดาวคิดที่จะกำจัดสัตว์อสูรทั้งสามเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สัตว์อสูรทั้งสามเดิมทีมีอยู่หลายตน แต่หลังมีคำสั่งให้เทพแห่งธาตุทั้งห้าออกตามล่า และกำจัดเหล่าสัตว์อสูรพวกนี้ให้หมดสิ้น ในที่สุดเผ่าพันธุ์ทั้งสามกระไกลถึงจุดที่จะสูญพันธุ์ ในขณะที่อสูรแห่งท้องฟ้าตัวสุดท้ายกำลังตกอยู่ในอันตรายจากการถูกกำจัดตามคำสั่งของเทพแห่งดวงดาว ทว่าออเดน เทพแห่งสายลมหนึ่งในเทพแห่งธาตุทั้งห้ามองว่าการฆ่าสัตว์อสูรเหล่านี้เป็นความคิดที่ผิด จึงได้ทำพันธสัญญากับซิส อสูรแห่งท้องนภาตนสุดท้าย และได้ออกอุบายเพื่อหลอกเทพแห่งดวงดาว และเทพแห่งไฟชาลอตพี่สาวที่ออกเดินทางไปด้วยกัน โดยทำทีว่าได้สังหารซิสไปแล้ว แต่ออเดนได้ผนึกซิสให้กลับไปเป็นไข่ และซ่อนไข่ของซิสไว้ที่มหาวิหารคูริตาติโอ เพื่อที่สักวันหนึ่งซิสจะเป็นกำลังสำคัญให้ออเดนในอนาคต แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกผนึกไว้โดยออเดนทำให้ซิสมีเพียงจิตวิญญาณ แต่นั่นก็ทำให้ซิสรู้สึกโกรธเกลียดเคียดแค้นต่อเทพแห่งดวงดาว และหวังจะคืนชีพเพื่อแก้แค้น และเพื่อขึ้นเป็นราชันแห่งสัตว์อสูรอีกครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ซิสคาดหวังก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในตอนนี้ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ Starfall ที่เทพแห่งไฟชาลอตหนึ่งในเทพแห่งธาตุทั้งห้าได้ใช้พรเทพแห่งดวงดาวทำให้เทพทุกองค์ในโลกกลายเป็นมนุษย์ ณ มหาวิหารคุริตาติโอ หลังสงครามระหว่างมนุษย์และเทพแห่งสายลมออเดนสิ้นสุดลง พลังงานด้านลบจากความแค้นของออเดน กลับส่งผลให้มหาวิหารคุริตาติโอทำการคืนชีพซิสกลับมาอีกครั้ง ทว่าซิสกลับคืนชีพมาในร่างของมนุษย์ อีกทั้งคืนชีพมาโดยแยกพลังของซิสออกเป็นสองร่าง นั่นทำให้ซิสรู้สึกโกรธแค้นที่คืนชีพกลับมายังร่างของเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ และน่ารังเกียจที่สุด เพื่อหาวิธีรวมร่างทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วกลับสู่ร่างสัตว์อสูร ปัจจุบันซิสออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ เพื่อรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด ในอีกร่างหนึ่ง ไซเลียนา ได้ปิดบังตัวตนและเข้าร่วมกับมนุษย์ ในการหาวิธีเพื่อกลับรวมร่างกับซิสอีกครั้ง ทว่าเมื่อไซเลียนาใกล้ชิดกับมนุษย์มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งหลงใหลเผ่าพันธุ์ที่เธอมองว่าแสนต่ำต้อยนี้ และเริ่มเข้าใจถึงความหมายของชีวิตมากขึ้น